สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ครูยาก็มี กิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขมาให้เด็กๆได้เล่นไปพร้อมกับครูยาเนอะซึ่งสื่อที่ครูยาจะเอามาใช้ในวันนี้ก็คือสื่อเขาวิทมีค่ะ มันเป็นนวัตกรรมที่ครูยาผลิตขึ้นมาเองเนาะออกแบบขึ้นมาเองเนาะเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้กับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้กันนะคะเด็กๆว่า มันจะสนุกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่นะการนับเลขแล้วกันนะคะ อ่าเลขแรกค่ะ เลขหนึ่ง ต่อไปค่ะ เลข สอง ต่อไปค่ะ เลขสาม ต่อไปค่ะ เลขสี่ ต่อไปค่ะ เลข ห้า ต่อไปค่ะ เลขหก ต่อไปค่ะ เลข เจ็ด ต่อไปค่ะ เลขอะไรเอ่ย แปด ต่อไปค่ะ เลข เก้า และสุดท้ายค่ะ เลข สิบ มาค่ะ เมื่อกี้เราได้เริ่มนับเลขไปแล้วเนอะ คราวนี้ครูยามีเกมให้เด็กๆเล่นแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยครูยานะคะ เอาพี่แมลงเต่าทองไปอยู่ในกระถางตามจำนวนตัวเลขที่เขียนไว้บนกระถางค่ะ อ่ะ กระถางด้านบนเขียนเลขอะไรคะ เลข หนึ่ง กระถางด้านล่างเขียนเลขอะไรคะ เลข สอง มาเลยค่ะ เอาตัวไหนดีนะ พี่ตัวนี้แล้วกันเนาะ ไปค่ะ ฟิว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 ไป หนึ่งตัว ครบหรือยังคะกระถางบน ครบยัง ลองนับสิคะ หนึ่ง กับเลข หนึ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะกระถางที่สอง เลข สอง อ่ะ มาค่ะ เริ่มนับกันเลยนะ อ้าว บินไป หนึ่ง บินไป สอง ครบหรือยังคะเด็กๆ ลองนับดูสิ หนึ่ง สอง เลขอะไรคะ สอง ดังนั้นถูกต้องหรือยังคะ ถูกแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยลูก ค่ะ กระถางต่อไปค่ะ กระถางด้านบนเลขอะไรคะ สาม กระถางด้านล่างเลขอะไรคะ สี่ อ่ะ เรามาพาพี่แมลงเต่าทองไปกระถางกันดีกว่าค่ะ เริ่มเลย ตัวแรก หนึ่ง สอง สามครบหรือยังคะนับสิ หนึ่ง สอง สามถูกต้องไหมคะเลข สามถูกต้องค่ะ ต่อไปลูกกระถางด้านล่างช่วยกันนับดังๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าครบหรือยังคะลองนับสิหนึ่ง สองสาม สี่ถูกต้องไหมคะลูกอันนี้เลขอะไรนะ สี่เก่งมากๆเลยค่ะ ไปจ้ากระถางนี้เลขอะไรคะเลข ห้า อ่ะมาเลยค่ะเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบหรือยังคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เลขอะไรคะเลขห้าเก่งมากๆค่ะ เอากระถางนี้กระถางเบอเริ่มเลยเลขอะไรคะลูกเลข หก อ่ารอบนี้ครูยาจะให้เด็กๆนับเองแล้วนะนับดังๆนะคะนับ ครบหรือยังคะไหนลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบหรือยังคะอันนี้เลขอะไรนะลูก หก เก่งมากค่ะต่อไปค่ะอันนี้เลขอะไรคะเด็กเลข เจ็ด มาค่ะเรามาวางเอาพี่แมลงเต่าทองไปให้ครบนะเด็กๆนับเองนะนับดังๆนะนับ นับ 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 ครบหรือยังเอ่ย หนึ่ง เจ็ดเก่งมากๆค่ะ นี่เลขอะไรคะเลข แปดอ่าเลขแปดเริ่มเลยค่ะนับดังๆนะคะนับ นับ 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 ครบหรือยังคะ นับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เย้ ไปค่ะ อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆเลข เก้า อ่า มาเริ่มค่ะ นับดังๆนะ นับ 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 เก้า ครบไหมคะ นับสิลูก หนึ่ง สี่ ครบไหมคะ เก้า ถูกต้องค่ะ สุดท้ายกระถางเบอเริ่มเลยค่ะเด็กๆเลขอะไรคะ มีหนึ่งกับศูนย์เลขอะไรคะ เลขสิบนั่นเองอ่ะ เราไปดูกันค่ะ เริ่มนับดังๆนะคะเด็กๆ แปด สิบ ครบไหมคะเด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สิบ โอเค อันนี้เลขอะไรนะคะ เลขสิบ อ่า เด็กๆเริ่มนับเลขกันเป็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ครูยาจะมีคำถาม มาดูลองดูว่าเด็กๆจะนับได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆตอบครูยาหน่อยค่ะว่ากระถางไหนมีจำนวนพี่แมลงเต่าทองถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือกระถางหมายเลข แปด เย้ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ข้อที่สองพร้อมหรือยัง ไปค่ะ กระถางไหนถูกต้องเอ่ยนะ กระถางที่ถูกต้องก็คือหมายเลข สามนั่นเอง เย้ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ รอพร้อมไหมคะเราจะเริ่มนับแล้วนะ กระถางใดเป็นกระถางที่มีพี่แมลงเต่าทองถูกต้องค่ะ คำถามที่ถูกต้องก็คือหมายเลข เจ็ดนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยสำหรับคนที่ตอบถูกนะ มาทบทวนการนับเลขกันอีกสักรอบนะคะเด็กๆอันนี้เลขอะไรคะ หนึ่งอันนี้เลขอะไรคะ สองอันนี้เลขอะไรคะ สาม ต่อไปค่ะเลข สี่ และ ห้า ต่อไปค่ะเลข หก และเลข เจ็ดเก่งมากค่ะ ไปค่ะอันนี้เลขอะไรคะเลข แปด อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆ เลขอะไรคะ เก้า ต่อไปค่ะเลขสุดท้ายเลข สิบ